วันนี้มารู้จักกับแหนแดงครับ แหนแดงพืชสารพัดประโยชน์ สามารถเพาะเลี้ยงได้ง่ายครับ ทำเป็นปุ๋ยเพาะเลี้ยงต้นไม้ก็ได้ อาหารของปลาหรือว่าไข่ไก่เพื่อลดต้นทุนการผลิต ก็ได้ ใช้ดินผสมกับ ขี้วัวนะครับ ใส่ลงไปใน กระมังแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เติมน้ำไปสักห้าเซนติเมตรนะครับ ก็พื้นที่ไม่มีก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็น พืชที่สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศ ได้สูงครับ เมื่อเราเก็บ ผลผลิตหรือว่าเก็บไปตากแล้วก็เหลือ แหนแดงไว้ใน พื้นที่เพาะ กระมังอย่างนี้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินสิบวันก็จะขยายได้เท่าเดิมครับ อันนี้ก็ตากเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแห้งๆอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้เป็นผสมในวัสดุปลูกต้นไม้เราได้ครับ